ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตร มหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ครับ
สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีมังกรนะครับประจำช่วงเดือนมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงนี้จะดีหรือร้ายประการใดนะครับให้ผมไขข้อข้องใจให้คุณฟังกันนะครับเอาละครับพื้นฐานดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าค่อนข้างครับที่จะมีปัญหานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์ไทยครับมันจะมีช่องช่องหนึ่งเขาเรียกภพภพหนึ่งเขาเรียกภพอรินะฮะหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันจะมีดาวทั้งหมดสิบดวงนะฮะในการดูดวงซึ่งณขณะนี้เนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันมีดาวไปเกาะกลุ่มอยู่ในภพอริทั้งหมดสามดวงนะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะใช้คำนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดครับคือดาวการงานของคุณเนี่ยมันเป็นอริกับดวงอยู่ณขณะนี้อริแปลว่าอะไรครับอริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าปัญหาปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขครับแต่ ข้อดีหนึ่งอย่างคือ คนที่เกิดลัคนาราศีนะฮะมังกรเนี่ยนะครับดาวประจำตัวในภาษาหมอดูมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเป้ามั่นคงสองมีดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความนึกคิดนะครับกลุ่มจุดเกิดแปลว่าอะไรแปลว่ามีสติปัญญามีพลังนะครับสมองความคิดมีความรู้ที่จะแก้ไขหรือหาทางออกเรื่องของปัญหาตัวจุดนั้นได้นะฮะและอย่างต่อไปก็คือว่าดาวดวงนี้นะฮะยังเป็นดาวเกี่ยวกับคนที่จะมาเกื้อกูลคุณด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ถึงคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามทีเรื่องของการงานนั้นแต่จะมีคนนั้นมา support หรือเกื้อกูลคุณนะครับทำให้คุณนั้นผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่ทำให้คุณนั้นเครียดในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับในดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ย ดาวการเงินยังมีเหตุอยู่นะยังต้องประคับประคองให้ดีเพราะว่าเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะสูงครับถ้าสมมุติว่าใช้จ่ายนะครับเกินตัวมากจนเกินไปรูดบัตรเครดิตนะครับผมนะมากจนเกินไปนะครับโอกาสที่จะมีมุมติดลบในภายภาคหน้ามีสูงมันอาจจะไม่ได้ติดลบช่วงนี้แต่มันสะสมยอดปุ๊บและมีผลในภายหลังเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการเงินทองให้ดีตั้งแต่ช่วงนี้ปัญหาเรื่องของการเงินอนาคตจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับผมนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องฝากเอาไว้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนะยังมีข้อดีอยู่นะฮะคู่ครองยังมีโอกาส support คู่ครองนั้นยังมีโอกาสเกื้อกูลนะครับใครที่ทะเลาะเบาะแว้งนะฮะกับความรักหรือมีปัญหาก่อนหน้านี้นะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวกับการกลับมามีความสัมพันธ์นะฮะที่ดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมามันก็จะมีมุมที่ดีนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนใครที่เป็นโสดอยู่อยากมองหาใครคนใดคนหนึ่งที่มาเติมเต็มชีวิตของคุณนะครับใช้คำว่ามีโอกาสศึกษาดูใจนะเข้ามาในช่วงนี้แต่ถามว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นมุมของแฟนอะไรก็ตามทีอาจจะต้องดูกันต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมอ่ะแต่นี่แหละคือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวกับผมก็สอบถามกันได้เบอร์ช่องทางในการติดต่ออยู่หน้าจอแล้วโดยเฉพาะสามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีครับ